โอเค สวัสดีชาว Ford B เก่าทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มารีวิวเจ้ากระจกข้างนะครับผมกระจกข้าง ซึ่งของผมเนี่ยสั่งอะไหล่มาเป็นฝั่งคนขับเนาะฝั่งคนขับฝั่งขวา นะครับผม ทีนี้วิธีการดูวิธีการสั่งวิธีการ search ใน Google เนาะว่าอะไหล่มันจะตรงกับรุ่นเราไหมอันดับแรกนะครับผมต้องดูที่ปลั๊กมันครับ นี่ตัวนี้ปลั๊กมัน ก็ลองดูสายไฟมันว่ามีกี่เส้น ถ้าเกิดว่ารุ่นที่มีไฟเลี้ยวนะ รุ่นที่มีไฟเลี้ยวนี่ของผมไม่มีไฟเลี้ยวนะ แต่ชุบโครเมียมเฉยๆ ของผมไม่มีไฟเลี้ยว ก็ตัวนี้จะเป็น 5 สายแบบพับไฟฟ้า แต่ถ้าเกิดมีไฟเลี้ยวเนี่ย เขาจะ เรียกว่า 7 สายนะครับผม ตัว 7 สายก็สามารถปรับด้านในได้ ปรับพับได้ แล้วก็มีไฟเลี้ยวให้นะครับผม ตัวนั้นเขาเรียก7สายเนาะ แต่ถ้ารุ่นเป็น 3 สายล่ะ เป็น 3 สายนี้ปรับพับมือ แต่ว่าตัวเนี้ยยังสามารถปรับไฟฟ้าได้อยู่นะครับผม ก็ลองดูกันดีๆ เวลาถอดก็ลองดูกันดีๆ ผมซื้อตัวนี้มาในราคา 2,375 บาทนะครับผม ซึ่งตอนแรกผมก็ซื้อมาผิดนะครับ ผมซื้อมาผิด อันนี้ก็ขอบอกร้านเขานิดนึงก็คือร้าน Bypass Shop นะครับผมเขารับผิดชอบดีมาก คุยดีมาก ก็คือผมแจ้งไปว่าเนี่ยผมซื้อผิดสายขอแลกอะไรได้ไหม เขาก็บอกว่าสามารถแลกได้ครับ ติดต่อประสานงานเร็วมากคุณ แล้วร้านมันเป็นชื่อเดียวกับร้านใน Lazada ไง เราก็เลยสามารถที่จะตามร้านขอแลกของได้ เจ้าของร้านก็ยินยอมเป็นอย่างดีนะครับผม ตอนนี้ร้านอยู่ประจวบนะ ร้านอยู่ประจวบ ลองตามไปอุดหนุนเขาดูครับผม ตามไปอุดหนุนเขาดูเขามีบายพาส หลายยี่ห้อ หลายหลายอย่างเลยแหละนะครับผม ราคาก็ไม่แรงมาก ถ้าตัว3สายเนี่ยผมซื้อมา 2,175 มั้ง ใช่ 2,175 แต่เนี้ยแพงกว่า 200 นะครับผม ก็เป็นประมาณนี้ เป็นประมาณนี้ ลองหาซื้อดูนะครับ โอเค เท่านี้แหละ ไปแล้ว